ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ในชีวิตของเราทุกๆวันแต่เช้าเราต้องตื่นมาล้างหน้าเนาะแปรงฟันอาบน้ำคือให้ร่างกายเนี่ยมันได้สัมผัสความเย็น คือเรามีความเย็นนำในชีวิตญาติโยม แล้วเราจะเริ่มตื่นตัว เริ่มต้นวันใหม่ได้ดี นะเรียกว่ามีความเย็นนำใจ ดังนั้นอาตมาอยากให้แง่คิดญาติโยมว่า ทุกๆวันของชีวิตเราที่ได้ตื่นมาขอให้มีการตั้งต้นด้วยความเย็นในใจด้วยธรรมนำใจ มีธรรมให้เย็นในใจหากไม่มีธรรมนำใจแล้วไซมันจะเกิดซึ่งความทุกข์อยู่ตลอดเวลา ทุกๆห่วงของการกระทำในชีวิตเนี่ยเราต้องมีความเย็นใส่ลงไป ใส่แต่ความร้อนความร้อนความร้อนลงไปเราคิดว่ามันสำเร็จสุดท้ายแล้วมันพังญาติโยมเพราะร้อนนั้นค่อยๆเผาจนพังหมดจด ไม่เหลืออะไรแม้กระทั่งธุลีนะ ในอดีตเนี่ยนะ ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่านางอุมาทันตีเป็นหญิงสาวที่สวย สวยมาก ใครเห็นเนี่ยไม่มีสติแล้วก็หลงแบบว่าจะเป็นจะตาย ทุรนทุราย คนเป็นพ่อนางเนี่ยก็อยากจะให้นางเนี่ยได้มีสามีเป็นเจ้าเมืองนะเออก็เลยบอกว่าให้พราหมณ์ของเจ้าเมืองเนี่ยมาดูหน่อย มาดูลูกสาวหน่อยว่าตรงกับลักษณะเหมาะสมไหมที่จะเป็นภรรยาของเจ้าเมืองเออเจ้าเมืองท่านก็ส่งมาปรากฏว่าพราหมณ์เห็นปุ๊บหลงทนไม่ไหว หลงมาก จนแสดงอาการน่าเกลียดอะไรก็แล้วแต่ไปเพราะคุมสติไม่อยู่หลงนางมากนางก็เลยให้คนใช้เนี่ยไล่ออกไปดูน่าเกลียดเสียเหลือเกิน พราหมณ์โกรธแค้น เลยไปบอกเจ้าเมืองว่า ท่านไม่ได้หรอกผู้หญิงคนนี้ดูรูปลักษณ์แล้วเป็นกาลกินี ไม่ได้ตรงตามความเหมาะสมกับท่านเลยนะ ท่านเจ้าเมืองก็เลยเฉยๆไม่ได้สนใจก็ปล่อยไป จนมาวันหนึ่งเนี่ยนางอุมาทันตีได้แต่งงานกับเสนาบดีของเจ้าเมือง นะพอแต่งงานแล้วเนี่ยก็ได้อยู่กินกันแล้วเรียบร้อย วันหนึ่งเนี่ย เจ้าเมืองจะเสด็จมายังเรือนของเสนาบดีเสนาบดีบอกว่า เจ้าอย่าโผล่หน้าให้เจ้าเมืองเห็นเด็ดขาดเดี๋ยวเจ้าเมืองจะหลงท่าน นะ อย่าโผล่มาข้าจะไปทำธุระก่อน แต่นางอุมาทันตีไม่เป็นเช่นนั้น บอกให้คนใช้บอกเลยถ้ามาเมื่อไหร่บอกนะเราจะไปปรากฏข้างหน้า ก็ไปปรากฏเจ้าเมืองเห็นปุ๊บหลงแล้วทีนี้ จะเป็นจะตายแล้วทีนี้แต่ว่าท่านยังคุมอาการได้ แล้วก็กลับไปที่พักของท่านโอ้ยคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกเช่นนั้นนะ เสนาบดีกลับมาบ้านก็บอกว่าเป็นเช่นไรเล่า เจ้าเมืองได้เห็นเจ้าหรือไม่ ก็ยอมรับความจริงว่าเห็น เสนาบดีคิดว่าโอ้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องมอบนางให้กับเจ้าเมืองแล้วไม่อย่างนั้นเกิดเรื่องใหญ่แล้ว รุ่งเช้ารีบพานางไปมอบให้กับเจ้าเมือง แต่คำตอบที่ได้เจ้าเมืองก็คือว่าเราเป็นผู้นำเราต้องมีธรรมนำใจ เราต้องมีความเย็นเข้าไว้ถ้าเราไม่มีธรรมนำใจแล้วเราก็คนที่ตามเราเนี่ยเขาจะทุกข์ขนาดไหน ในสิ่งที่เรานั้นได้กระทำลงไป ดังนั้นญาติโยมจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้มีธรรมนำใจไว้ นะ จะร้อนก็ให้มันเย็นซะ ถ้ามันเย็นไม่ได้ก็พัดพัดไม่ได้ก็หลีกเลี่ยงที่ร้อนนั้นนะอย่าไปอยู่ตรงนั้นที่มันร้อนนะแล้วก็ไปปรับอุณหภูมิของใจให้มันเย็นด้วยการทำสมาธิเถิดนะทำสิ่งใดทุกๆวันต้องให้มีธรรมนำใจไว้ ความเดือดร้อนจะไม่เข้ามาแต่ถ้าเกิดขาดซึ่งธรรมนำใจไม่มีเบรกแล้วไซ เผาไปเรื่อยๆ สมาธิจะทำให้เรานั้นดับตัวจุดไฟได้สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร